ฮะ
สอง
ดูคนกินขี้เปิดไปเปิดมาเจอคนกินขี้ก็เลยดู
เอาทะเลสีดำดิ ทะเล
ทะเล
มันกินขี้ของมันอะ
สี ดำ
มันบอกว่ามันกินให้แล้วมันก็เตรียมอ้วกเตรียมอะไรพอกินเข้าไปปุ๊บ
ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นใคร
ลูกช้อนอย่างเลยปุ๊บ
จะมีฉันไว้
แหละคายออกมาอ้วกก็เลยปิดคลิปอะมันมันปิดคลิปของมันมันแบบ กลืนน้ำลายไม่ลงอะปลุกแบบอ้อมอ้อมดูคนกินขี้
ปลุกหนูตอนไหน
เมื่อเช้า
ไม่เห็นได้ยิน
เอาเรามาทะเลสีดำใหม่หนึ่งสองสาม
ทะเล
ทะเลสี
สีด
แจม
ให้น้องร้องคนเดียว
ำ แดแด
เอาเพลงนี้ดีกว่าอยู่ต่อเลยได้ไหมดีกว่าหนึ่งสองสาม
ทะเลสีด
ทะเล
เฮ้ออยู่ต่อเลยได้ไหม
ำ ได้ไหม เอาปล่อยตัวฉันไปรู้ว่า ฉันมีที่
เอาอันนี้คนหมดใจ
ฉัน ใจ คนหมดใจ
แล้วไม่ตายก็ไปอยู่ด
ไปอย่างนี้
ีร้องไห้นอนตายอยู่ตรง
ร้องให้หยดเอาใจ ตรงนี้เธอก็ไม่มีวันแต่อยากใจ
เอาจีบได้แฟนตายแล้วอะ
แม่ถ้าเกิดได้ร้านนี้น่ะ แม่ต้อง
จีบ
ได
หมดไปประมาณ
้เป็น
โอ้ยยัง
สองหมื่นแปด
ตายแล้ว เข้าไปสบายแล้วไม่หลังไปสนใจ
เพราะว่า เฟอร์บี้คนละตัวตัวสี่พันอะหนึ่งสอง
เอาคันหูเหรอ
ขาหนูไม่รู้เป็นอะไร
สามสี่ห้าหก เจ็ดตัว
พี่เป็นคนจัดหาเดี๋ยวพี่เก็บหัวคิวเอง
เอา น้ำลีมาทำก็ไม่อาย
ตัวละห้าร้อยกำไรอะ
อันที่
ผมเป็นคนหามานะ
ขนูข้างใน
เฮ้ยแม่เกมหาได้นครสวรรค์มีเยอะแยะไป
เขาขายตัวประมาณสามพันกว่า
ลูก เอาเพลงอะไรอ่ะ
พี่มาขายตัวสี่
เอาเพลงอะไรอีกดีอะหนูร้องเพลงอะไรเป็นนะ
กินกำไร
จีบได้อะ แล้ว
หนูร้องเพลงอะไรบ้าง
อยู่
ทะเลสีดำร้อง
ให้ตัวฉันนั้นไป
ไม่ร้องไม่เป็นอ่ะ
เธอก็
เป็นอะไรเป็นอะไร
อย่าปล่อยตัวฉันไป
หนึ่งร้าน เกมเราก็เอาตัวใหญ่คนละตัว
อยากร้องเพลง
ส่วนพวกเนี้ยเอาลูกเฟอร์บี้
รู้ไป
ไม่เอา
ปล่อยตัวฉันไปเธอรู้อะไร
ยังไงลูกเฟอร์บี้
ตัวละพันเก้าร้อยเก้าสิบ
จะไปหาอะไร
ไม่เอาจะเอาแม่เฟอร์บี้
เออซื้อเฟอร์บี้ให้คนละตัวสีอะไรนะ
โดนเอาแม่หัวเบ้ค่ะ
สีชมพู
เอามาสีอะไร
เอาสีฟ้าจะเอาแม่เฟอร์บี้
อ่ะ อันสีฟ้า
เอาสีอะไร
ลูกเฟอร์บี้มันทำอะไรได้บ้างแม่เฟอร์บี้สี
มันมีเสียงแต่มันขยับไม่ได้
ไอ้ฟ้ามันต้อง มันต้องมีโทรศัพท์รุ่นน้องออมถึงจะเล่นกับเฟอร์บี้ได้
แม่เฟอร์บี้สีขาว
ไอ้ออมสีขาวมันแพง
งั้นเอาไอ้ไอ้ฟ้าเอาลูกมันอย่างเดียว
สีฟ้า
สี สีฟ้าเออสีฟ้าได้สีขาวสีชมพูมันแพง
เจ้าสีฟ้าเฮ้ยเดี๋ยวสีขาวกับสีฟ้าราคา
เขาเอาสีชมพ
ทำไมูตาป่
สีขาวหกพันก
คนละ
า
ว่าสีฟ้ามันสี่พัน
แต่สีฟ้าสี่พันสามพันนะตกสามพัน
อืมเขาเอาสีชมพู
สามพันกว่ากว่า วาย
สีชมพูแพงสีชมพูหกพัน
ก็จะเอาสีชมพูอะ
เพิ่มตังค์เองสองพัน
อ๋อเออเพิ่มตังสองพัน
เขาเป็นคนกินต้องเยอะนะ
จะไปตัวฉันไป
ยายไก่บอกว่ายายไก่ซื้อให้คนละแค่
รู้อะไรไปคือ
งบแค่สี่พัน
ง่าหนูซื้อได้
เนาะ ไอ้แตงกวาเอาลูกมันก็พอแล้ว
แตงกวาเอาไง
ลูกมันทำอะไรได้บ้าง
ลูกมันขยับตัวไม่ได้แต่มีเสียง
เฮ้ยเอากันตัวแม่ดีกว่า
เหมือนแม่ เหมือนแม่โอ้ย
แตงกวาก็มีแอปพลิเคชันแล้วแตงกวาสามารถเล่นกับเฟอร์บี้ได้ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าเล่นไม่ได้
เออแตงกวาไอ้ฟ้าเอาลูกมันไอ้ฟ้าต้องเอาลูกมัน
ไอโอยไอโอยได้เลยโอยมีอ๋อไอโฟนพ่อหนึ่งอ๋อ
ไอ้โอ้ยไม่ไอ้โอ้ยไอ้โฟน
อ่ะทำให้สุดท้าย
ตรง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 
อ่ะตื่นตื่นตื่น ฝันกันไปแล้วอ่ะแตงกวาร้องเพลงก่อน
ถ่ายคลิปเหรอ
เออแตงกวา
เพิ่งรู้แม่งจงตั้งนาน
อ่ะแตงกวาบ๊ายบายยังบ๊ายบายยัง
ไม่ไม่รู้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บเลย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บยัง
จุ๊บ จุ๊บ
จุ๊บเลยนี่นี่
ดูยังใหญ่เลย
อ่ะจุ๊บดิ
ลองเปิดคลิปดิ บ๊ายบาย